แม่บอกแล้วใช่ไหมจะคบใครอ่ะให้เลือกคนดีๆนี่ไปคว้าอะไรมาก็ไม่รู้
ดูสภาพบ้านสิคะคุณแม่ ไม่รู้อยู่เข้าไปได้ยังไง
ใจเย็นนะครับพี่ทิพย์ใจเย็นนะครับคุณแม่ นี่นุชเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ทำไมต้องโวยวายขนาดนี้ด้วยครับ
ถ้าไม่ติดว่าวันนี้ฉันมาดีลงานใหญ่ ฉันจะด่าแกให้ยับกว่านี้
หรอคะ
เอ้านุชฉันโทรหาแกตั้งหลายสายทำไมแกไม่รับสายฉันเนี่ย
โทษทีนะมิ้น ฉันฟังเสียงหมาเห่าอยู่อะ
นี่ยายนุชไหนบอกว่าจะพามาบ้าน แล้วดูทางเข้าบ้านสิ อย่าบอกนะว่าบ้านแกอยู่ในนี้อ่ะ
ใช่ค่ะพี่ทิพย์นี่บ้านนุชเอง ไปกันเถอะค่ะ
ไม่ดูมีตาจริงนะลูกเฮ้ย ผีจะหลอกลูก
ถึงแล้วค่ะคุณแม่ นี่ค่ะบ้านหนู
ตายแล้วตาฟุกแม่บอกแล้วใช่ไหมจะคบใครอ่ะให้เลือกคนดีๆนี่ไปคว้าอะไรมาก็ไม่รู้
ดูสภาพบ้านสิคะคุณแม่ ไม่รู้อยู่เข้าไปได้ยังไง
ใจเย็นนะครับพี่ทิพย์ใจเย็นนะครับคุณแม่ นี่นุชเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ทำไมต้องโวยวายขนาดนี้ด้วยครับ
แฟนแกอะโกหกแม่กับพี่สาวแกขนาดเนี้ยแกยังจะรับหน้าแทนอีกเหรอ
ไหนเธอบอกว่าบ้านเธอมีธุรกิจใหญ่โตไงแล้วนี่อะไร ตั้งใจจะหลอกครอบครัวฉันใช่ไหม
คงหวังจะสบายเป็นหนูตกถังข้าวสารละสิพวกฉันอะไม่ได้โง่ให้แกหลอกหรอกนะ
ไม่ใช่นะคะ ที่ดินผืนนี้เป็นหนึ่งในธุรกิจที่นุชจะทำเหมือนกัน
ลงทุนปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวแบบเนี้ยเขาเรียกเกษตรกรค่ะ
เสียเวลาคุยไปตะฟุกกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวครับคุณแม่ แล้วนุชล่ะครับ
ก็ทิ้งไว้ที่นี่แหละถือซะว่ามาส่งแฟนเก่ากับบ้านนอก
ถ้าพวกคุณกลับไป นุชจะถือว่าความสัมพันธ์ดีๆที่เราเคยมีมา จบลงแค่นี้นะคะ
ฉันพูดขนาดนี้แล้วอะแกยังคิดว่าฉันจะปล่อยลูกชายฉันอะไปคบกับผู้หญิงอย่างเธอหรือไงฮะ
ไม่มีเธอน้องฉันก็ยังหาคนดีๆได้อีกเยอะ คนที่ไม่จนเหมือนเธอ ไปเถอะค่ะคุณแม่
เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
อุ๊ย คุณแม่ ที่นี่คุ้นๆนะคะ เหมือนเราเคยมาด่าใครไว้เลย
ก็บ้านนุชไงครับที่พวกเราเคยมากันแล้ว
อ้าว แล้วคุณมิ้นพาเรามาที่นี่ทำไมอ่ะ คุณมิ้นพาเรามาที่ที่นี่ทำไมคะ
เป็นยังไงบ้างคะที่ดินผืนนี้ เหมาะมากสำหรับทำโครงการบ้านจัดสรรค่ะ
ก็ได้อยู่นะ แล้วคุณมิ้นน่ะ จะให้ครอบครัวเราหุ้นด้วยกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ทีแรกเนี่ยมินก็ตั้งใจว่าจะไม่รับหุ้นส่วนของโครงการนี้เลยนะคะ
รับเถอะค่ะ โครงการบ้านใหญ่ขนาดนี้ ฝืนทำคนเดียวก็เหนื่อยเปล่า พวกเราอ่ะ จะได้มาช่วยคุณมิ้นดูแลไงคะ งั้น วันนี้เซ็นสัญญาเลยไหมคะ
ให้หุ้นสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ฉันไม่ซีเรียสหรอกค่ะ
คือเดี๋ยวมินต้องให้เจ้าของโครงการเขาเป็นคนตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวรอตรงนี้สักครู่นะคะ
อ้าวฟุ๊กสวัสดีค่ะคุณแม่พี่ทิพย์
นี่เขามาซื้อที่ทำโครงการบ้านจัดสรรแล้ว เธอยังไม่ย้ายออกไปอีกเหรอ
ตกอับถึงขั้นต้องมาขายมรดกพ่อแม่กินแล้วเหรอ คงอยากจะรวยเหมือนพวกเราบ้างละสิ
ทำไมพวกคุณถึงชอบดูถูกคนอื่นจัง ระวังนะคะ
ทำไม ระวังอะไร
ก็ระวังจะหน้าแหกเวลารู้ความจริงไงคะ
ขายที่ได้มีเงินขึ้นมาหน่อย ก็ทำเป็นปีกกล้าขาแข็งแล้วเหรอ
เงินน่ะฉันมีมาตั้งนานแล้วค่ะ
เสียเวลาคุยค่ะคุณแม่ คนรวยอะไร จะมาอยู่บ้านสภาพแบบนี้
ขายที่ได้แล้วอ่ะก็ไปซื้อบ้านใหม่อยู่ซะนะ คงยังอะไรอาวรลูกชายฉันน่ะสิ ฉันไม่ให้ลูกชายฉันน่ะ กลับไปคบกับแกหรอกนะ
แต่คุณแม่ครับ ผมกับนุชเราสองคนรักกันนะครับ
ระหว่างเราคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละฟุ๊ก คุณเป็นคนดีนะ แต่ครอบครัวคุณ
ทำไม ครอบครัวฉันมันเป็นอะไร นี่แกว่าฉันกับคุณแม่เหรอ
ถ้าไม่ติดว่าวันนี้ฉันมาดีลงานใหญ่ ฉันจะด่าแกให้ยับกว่านี้
หรอคะ
เอ้านุชฉันโทรหาแกตั้งหลายสายทำไมแกไม่รับสายฉันเนี่ย
โทษทีนะมิ้น ฉันฟังเสียงหมาเห่าอยู่อะ
นางนี่มันเป็นใครคะคุณมิ้น เรามาดีลธุรกิจกัน แล้วมายุ่งอะไรด้วย
ใช่ รีบตามเจ้าของโครงการมาพบฉันตอนนี้เลย จะได้เริ่มทำสัญญากันสักที
เนี่ยนุชเพื่อนของดิฉันเองค่ะเป็นเจ้าของโครงการนี้
เจ้าของโครงการนี้
ทำไมแกทำเหมือนรู้จักกันมาก่อนเลยอะนุช
นี่แม่กับพี่สาวแฟนเก่าฉัน ที่นิสัยแย่ๆที่ฉันเล่าให้แกฟังไง
อ๋อ โลกนี่กลมเนาะ
ใจเย็นๆนะหนูนุช ที่แม่พูดไปทั้งหมดอ่ะแม่แค่ลองใจ สมัยเนี้ยจะปล่อยให้ลูกคบใครอ่ะก็ต้องลองใจกันหน่อยจริงไหม
หนูไม่ได้โง่นะคะ
เขาดูแสดงเก่งแบบที่แกบอกจริงๆด้วยอะ
นุชพี่ขอโทษจริงนะ พี่เข้าใจผิดเองแหละ
เข้าใจผิดก็เลยดูถูกงั้นเหรอ ที่ฉันตัดสินใจคบกับปุ๊ก ไม่ใช่เพราะฐานะเงินทอง มีแต่พวกคุณที่โอ้อวดว่าตัวเองรวย มองคนอื่นว่าจน คนแบบเนี้ยอยู่ที่ไหนก็น่ารังเกียจ
ถ้าเพื่อนฉันพูดขนาดนี้แล้วเนี่ย ดีลของเราก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ อย่าด่าให้เสียเวลาเลยไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ กลับมาคุยกันก่อน คุณแม่ดิวของเราเอาไงดีเนี่ย
ดิวเดออะไรกันล่ะฉันจะไปรู้ได้ไงนู่นเขาไปโน่นแล้วเนี่ย
เป็นไงล่ะครับพอแม่กับพี่ เรื่องมันเลยเป็นแบบเนี้ย
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่านุชอ่ะมันจะรวยระดับเจ้าของโครงการขนาดนี้
คุณแม่ เราพลาดดิวเนี้ย เราต้องอดตายแน่ๆเลยค่ะ ทำไงดี
โอ้ยฉันก็ไม่รู้หรอกนะ
ตายแล้วอุตส่าห์ไปจองกระเป๋าไว้ คุณแม่ช่วยพูดเล่นหน่อยสิคะ